สวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ พามาบุกสวนเขาอีกแล้วนะคะ จ๊ะเอ๋ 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 ตัวอะไร ตัวอะไรขึ้นไปอยู่บนนั้น หึ ลงมาเลย ลงมาเลยหนาม น้องเล็กพาน้องขึ้นไปทำไมหนาม หนามมันทิ่มแล้ว เอ้า ลงมา น้องเล็กหนามทิ่มแล้วลูก ลงมาครับ ลงมาครับ ลงได้หรือเปล่า ลงได้หรือเปล่า น้องเล็กลง ลงได้ไหม เอาหนามนะลูกนะ หนูขึ้นไปยังไง ถ้วยฟู ลงมา เร็วๆ เอาเอาเอาโอ้ยหนาม หนามตำก้นนะลูก อู้ยเจ็บไหมอะ เจ็บไหม เจ็บไหม เอาน้องเล็กลงมา ดู ขึ้นไปได้ยังไงกันนะลูก หนามนะว้าย เกี่ยววะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เอา ลงลงลงเอาลงลงลง หนูลงได้ไหมหนูลง หนูลงได้ไหม หืม น้องก็เล่นอยู่ข้างล่างเนี่ย น้องก็เล่นอยู่ข้างล่างกันเนี่ย ฝุ่นตลบเลย โอ้ย หนูเอาหนามลงมาด้วย เอาเอาเอา อุ้ย เจ็บไหม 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 เนี่ย เอาหนามลงมาด้วยเนี่ย เจ็บไหม อุ้ย หัวแม่ชน โอ้โห อะไรวะเนี่ยมันกองอะเยอะแยะเลย กี่ตัวห้าตัว อือหือ ซนจริงๆ พ่อคุณ เยอะแยะไปหมด หนามลูก อย่าไปเล่น เล่นหนามกันอีก กิ่งหนาม เอามาให้แม่มา แม่เอาออกนะ เดี๋ยวมันทิ่ม เดี๋ยวมันทิ่มเอา เดี๋ยวมันทิ่มเอา หนามมันยาวลูก หนามมันยาว ขอ ขอเอามา เอามา เอาเนี่ย ดูที่เนี่ย ไม่เอาลูก ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ นกเหรอ มีรังนกเหรอ รังนกปะอุ๊ย อะไรกัดแม่ หืม อุ้ย ลมเย็น น้องเล็ก มันมีรังนกหรือเปล่า ฮะ หนูเห็นนกไหม ดูสิเงยดูสิ มีรังนกเปล่าอันน่า อันน่า เล่นกันเล่นกัน อันน่าหนูเล่นกับน้องอะลูก เล่นกันให้ฝุ่นตลบเลยลูก ไม่ต้องขึ้นแล้วลูก เดี๋ยวหนามตำ เอาหนามตำก้นนะ หนามตำก้นนะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหมันมีหนามนะ หืม ไม่สนนะลูก จ๊ะเอ๋น้องเล็กตากลม น่ารักชะ น่ารักเชียวสีดำสีขาว สามสี อาสลิม ถ้วยฟู น้องเล็ก ถ้วยฟูไอ้ขี้ดื้อ น้องเล็กก็ไอ้ขี้ดื้อน้องเล็ก หนูขึ้นอีกแล้วลูก หนามตำหนามตำตูดแล้วน่ะ หนามตำก้นแล้ว เอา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  แล้วจะขึ้นไปทำไม ลงมา ลงลูกลงลง เดี๋ยวพาน้องขึ้นไป ลง ลงมา น้องปั้มกันแล้วน้องปั้มกันแล้ว ลงมาลูก เอา เออ ซนไม่เข้าเรื่อง นั่น หนามตามขาเขาแล้วมั้ง เข้าแล้วมั้ง มอบมอบ มอบครับมอบ ลมเย็นตรงนี้มอบครับ เอามอบครับเอาครับ สลิม สลิมน่ารักไหม น้องน่ารักไหม หืม ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วน้ำน้ำ บ้าบิน ขึ้นไปทำไมหนามนะลูก เอาขึ้นขึ้นไป สลิมขึ้นไปทำไมลูก หนามตำก้นนะ หนามตำตุด ลงมาเลย ลงมา มันไม่ใช่ต้นมะม่วงนะลูก มันมะม่วงหาวมะนาวโห มันมีหนาม มันมีหนามนะ แน่ แน่เอา ขึ้นเข้าไป ขึ้นเข้าไป จะลงได้ไหม ลงได้ไหม หนามมันอันใหญ่นะ หืม ดื้อหนามมันใหญ่นะ หืม ลงมา ลงได้เปล่า เอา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  เอาเอาอืม โอ้ชื่นใจลม อ่ะน้องเล็กครับ น้องเล็กครับ น้องเล็กมานั่งอะไรตรงนี้แล้วครับ อืมครับ จะขึ้นอีกแล้วนะครับ จะขึ้นต้นไม้เอ้าไปหมดแล้วนะครับ อุ้ยหัวจะโดนไอ้นี่นะครับ ตนจริงๆนะครับ อืมเปาหนูตัวไม่ใช่เบาๆนะเปา ลงมา ลงมาน้ำน้ำเป่าเป่าน้ำหืม หนูไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ แต่ละตัว ดูสิดูสิ ไป ไปกลับบ้านดีกว่า ค่ะขอจบคลิป คลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะพาเด็กๆมาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่นสวน พามาทุกเย็นนะคะ ดูความซนเขา อันนี้มันต้นมะม่วงขึ้นได้ อืมต้นมะม่วงขึ้นได้ครับ ขึ้นเอาลงมาแล้ว เอาลงมา ปะ ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ดอกกุหลาบดอกเล็กๆนี่สวยจัง